นี่หนักกว่า
วันนี้ชิโร่ลอกคราบด้วย
ฮะ
ทำหน้าตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือเอง มา
เอาไป ช่วยหน่อย
สวัสดีครับแฟนคลับทั้งหลายนะครับวันนี้ เป็นนิมิตหมายดีครับเรา จะไปทำบุญกันเป็นอะไรนะฮะผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคีครับ
ผ้าป่าสามัคคีนะครับก็คือ
วัน นี้หน่วยฝึกทหารใหม่พอดีปล่อยทหารบัตรพักนะครับแล้วก็เลยร่วมทำบุญกัน
ทำผ้าป่ากันมา
มาป่าแล้วก็ถวายเทียนพรรษา
ใช่แล้ว
วันนี้จะใกล้เข้าสู่พรรษาครับ
ครับผม
ก็ขอเชิญแฟนคลับ Captain Snake มาร่วมบุญ
ร่วมบุญกันด้วย
ครั้งนี้กันครับผม
นะครับก็เลยเราก็เลยถือโอกาสนะครับ
ชิโร่ครับวันนี้ทำบุญโอเคนะ
กัปตัน
นิ่งๆนะ
นิ่งๆดูนิ่งๆ
Captain Snake ก็เลย ถือโอกาสพาน้องๆนะครับชิโร่แล้วก็
นี่หนักนะเนี่ย
นำโชคมาร่วมบุญกันด้วยเลยนะครับเชิญทุกท่านร่วมบุญกันครับผม
เอ้า มาทำบุญครับมาถวาย
เอาไปนะฮะได้แล้วนี่แหละครับเราอยู่กันแบบนี้นะครับเรา พางูมาทำบุญ นี่เลย จะให้เข้าไหมเนี่ย ก็เรามากันที่วัดแก่งกระจานนะครับ วัดแก่งกระจานนะครับ มีพระอาจารย์ นักเทศอยู่ด้วยนะครับท่าน นะครับมีสถานีวิทยุ ของ อะไรนะ
ทหารรบพิเศษนะก็ต้องมาแบบพิเศษ
พิเศษพิเศษ
อาจารย์ครับ เดี๋ยวลบละ
ชิโร่ ห้อยหัวเลยชิโร่ นำโชควันนี้นำโชคแล้วก็ชิโร่เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของน้องๆงูทั้งหลายนะครับ
ชิโร่เหรอ มันเพิ่งลอกมาไม่ใช่เหรอ
ชิโร่เป็นไง
ได้2 อาทิตย์
ร้อนเปล่าเข้าวัดร้อนเปล่าชิโร่
พี่ไม่ตามเป็นสีขุ่นๆนะ
จะลอกคราบ
ใกล้จะลอกคราบแล้ว
แล้วมันมองเราเห็นไหม
เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
เหรอ
นำโชคครับนำโชค
เอา
โชคสวัสดี
ดารามาถวายด้วยครับ
เอาดารามาด้วย <laughs> ราชการ
จะกัดไหมเนี่ย
ชิโร่ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ครับจะขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะครับ
ครับผมขออนุญาต
ผมผ้าก่อนนะ
ครับผม ตอนนี้ถ่ายรูปก่อน
แนะนำพระอาจารย์
ขี้อายเลย ขี้อายหรือเปล่าเนี่ย
พระอาจารย์ขออนุญาตครับพระอาจารย์ต้องกำมือ
ก็ประคองนะ
ประคองไว้
ใช้แค่ช้อนครับแค่ช้อน
เขาไม่ชอบให้จับกำเขา มันเหมือนกับ
ให้มือประคอง
แค่ประคอง
เอามองกล้องหน่อย
เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าเนาะเดี๋ยวออกสื่อไม่ได้
นอนนิ่งเลยอ่ะ
ไปด้วยกันหมดเนี่ยนะถอดรองเท้าหน่อย
แล้วผมถ่ายรูปแล้วรองเท้าครับ
ถอดเลย มา
ไปหาพระอาจารย์ไหม ไปเปล่า
มาใกล้ๆเร็ว
ไปเปล่าล่ะ
มาไหมมาไหม
หาพระอาจารย์ไปตาตอนนี้ตาเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะเนื่องจากว่าเขาลอกคราบจะลอกคราบ
ใกล้จะลอกคราบ
ครับก็จะขุ่นมัวนิดนึงครับ
อาจารย์ทานไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
ได้เผ็ดก็ได้เลย
ได้หมด
เผื่อหลวงพ่อด้วยก็ดีนะหลวงพ่อ
อ่าน
หลวงพ่อด้วยสองชุดน้ำเปล่า
เจ็บสวย สวยเดี๋ยวถ้าเกิดลอกคราบแล้วสีก็จะสวยกว่านี้ครับ สวยครับสวยครับ
โอเค
ไป
ไปหาพระอาจารย์แล้ว
มาทางไหนแล้ว
ไปได้ครับไปได้ไม่เป็นไร
ไปได้
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้ยสุดยอดเลยเข้าหาพระเป็นด้วย
นี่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 ตัวเย็น
เลยครับ นี่แหละครับ
เข้าหาพระพุทธ
ตัวเย็น
อาจจะมีเสียงนิดนึงเพราะว่าคอเขา
ระบบการหายใจ
ระบบการหายใจเขาไม่ค่อยดีครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายดีครับทางหน่วยฝึกทหารใหม่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่1ก็ได้จัดผ้าป่ามานะครับ เลย ก็ Captain Snake นะครับก็เลย
ชอบอาจารย์
นะถือโอกาสได้ นำน้องๆงูนะครับมาเป็นตัวแทนก็คือมีเจ้าชีโร่นะครับแล้วก็ นำโชคนะครับเป็นตัวแทนของ งูในศูนย์การเรียนรู้เรื่องงู นะครับ
คำถวายเลย
ต่อไปเป็นการ ถวายครับ
วานโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวคำถวายได้ไหม อิมานิมะยัง ก็ได้ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปังสุกูระจีวรานิ
ปังสัพพุระจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
ทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
สงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาล
เอ้าถวายพระป่า ป่าวันที่เรา
เอา <laughs> จิโร่ จิโร่ จิโร่ไปหาของขลังแล้ว
อิมัง บังสกุระจีวลัง อัสสามิกังไมหังปาปุนาติ ไปนู่น
เลย ไปทั่วแล้ว
ชีโร่ลูกไม่ต้องเข้าไปลึกลูกมานี่ลูก
เอาไปลึกออกยากแล้วติดจากย่าย เดี๋ยว ยังทำความสะอาดให้หมด
เอาไปใต้โต๊ะเลย
นี่ลอกคราบมากี่ครั้งแล้วเนี่ยอ๋อลอกคราบแต่นั้นได้
โอ้เดือนหนึ่งสองครั้งครับ
โอ้โห
เดือน
แล้วลอกคราบนี่ เขาจะดูไหมเวลาลอกคราบ
ไม่ดุไม่อะไร ปกติ
ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่เขาอ่อนแอด้วยครับอาจารย์ ก็ ทุกท่านก็รับ บุญร่วมกันนะครับที่เข้ามาชมนะครับ
น้ำลูก
ใช่น่าจะเกิดมาใน
นั้นพามาทำบุญบ่อย มาทำบุญที่วัดเนี่ยครับ
แล้ว
ผมพามาบ่อย
เห็นก็โชว์อยู่เหมือนกันตอนนั้นนานแล้วที่
ตอนนั้นไม่ตอนนั้นจันเจ้าด้วยเจ้าพอใจด้วย
จันเจ้า หมดลานหรือเปล่า
ตอนนี้พอใจเสียไปแล้วครับ
เขามีอายุกี่ปี
ถ้าเป็นอายุเทียบเท่ากับคนก็ประมาณ 25-30 ปี
เอามี ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา เอารับพร
ชิโร่
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรัง เตอัตรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนิอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพยาติภิภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต เดี๋ยวมา
โอ้ย
เวลาขู่ร้องมา
ชิโร่
มันคือการหายใจที่เขาระบบหายใจเขามีปัญหาอยู่ครับ ใช่ครับ อาจารย์ครับ
มา ตะกี้ขี้แต่ตะกี้เนี่ย
ฝากรัก
ก็พูดเล่นว่าจงอางขี้ใส่
ลาอาจารย์ครับ วันนี้ได้มาทำบุญ
อาจารย์ให้ศีลให้พร
บุญกุศลคุ้มครอง เกิดชาติต่อไป
มันน่ารักจัง
เจอความร้อนเหรอ
อาจจะเลื้อยไปเรื่อยครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ชาติต่อไปเป็นมนุษย์ มีวาสนา
นี่ครับ
ก็ดูอย่างนี้ทำไมน่ารักเนาะ
มีหลายคลิปลองเข้าไปดูนะ
กลับลาครับ
ลาครับ พ่อบอกลาห่างๆก็ได้
พ่อเข้าไปไหมฮะ
นี่หนักกว่า
วันนี้ชิโร่ลอกคราบด้วย
ฮะ
หน้าตา